ครับวันนี้จะมารีวิวไม้ง่ามแบบล๊อคนะครับ ที่ ผมและทีมงานได้ผลิตคิดค้นนะครับ ตัวนี้นะครับจะใช้ทดแทนไม้ง่ามแบบเดิมนะครับ ที่ มันไม่สามารถล็อกได้นะครับ ระบบกลไกก็ ตัวนี้กระแทกไอ้ลำตัวผู้ก่อเหตุนะครับ แล้วมันจะล็อกนะครับ จะล็อกแบบนี้นะครับ ตัวปุ่มกดล็อก อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เวลาเราดึงรั้งกับผู้ก่อเหตุนะครับ มันจะกดไม่ลงนะครับ หรือว่าถ้าไม่สบายใจก็เอาตัวปุ่มล็อกนี่ลงข้างล่างนะครับ ตัวนี้มันจะยืดได้อยู่2เมตร80นะครับ มันจะยืดประมาณนี้นะครับ แล้วก็การแยกประกอบ ถ้าแยกประกอบเดี๋ยวมันยาว145 เมตรนะครับ มันจะพอดีกับรถกับรถ20ของเรานะครับ น้ำหนักก็อยู่ประมาณ2กิโลครึ่งนะครับกำลังพอดีนะครับ ไม่หนักมากไม่เบามากครับ ถ้าเบามันก็มีแรงหน่วงนะครับ วัสดุนะครับ วัสดุ จะประกอบด้วยสแตนเลสกับกัลวาไนซ์นะครับ กัลวาไนซ์เพิ่มความแข็งแรงครับ สแตนเลสนี่เพิ่มความเบา กลัวจะประดิษฐ์คิดค้นได้นะครับ อยากให้ทุกสภในทุกสภนะครับมาใช้กันนะครับ มันจะ ปลอดภัยต่อผู้ปฏิบัตินะครับ